สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่ สอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้จะมีอยู่ ห้า คู่ สี่ มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นฟุตบอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ครับญี่ปุ่นพบกับสเปนครับในเวลาสี่ทุ่มตรงครับคู่ถัดมานะครับเป็นฟุตบอลโอลิมปิกเช่นเดียวกันเลยครับฝรั่งเศสพบกับอาร์เจนตินาครับในเวลาตีสองตรงครับคู่ถัดมาเป็นบุนเดสลีกาทูเยอรมันครับโคโรชพบกับฮัมบรูคครับผมในเวลาตีหนึ่งครึ่งครับคู่ถัดมาเป็นศึกกระชับมิตรสโมสรครับเบนฟิก้าพบกับฟูแล่มครับในเวลาตีสองตรงครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นไวเคาดีกาฟินแลนด์ครับอินเตอร์ตูคูครับพบกับ ไอ เอฟ เค มารีฮามครับในเวลาสี่ทุ่มตรงครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับ Ball เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลโอลิมปิกครับระหว่างญี่ปุ่นพบกับสเปนครับผลงานการเจอกันนะครับเกมล่าสุดนะครับญี่ปุ่นเปิดบ้านเสมอไปศูนย์ประตูศูนย์ครับอีกเกมที่เจอกับญี่ปุ่นเปิดบ้านชนะไปหนึ่งประตูศูนย์ครับสำหรับทีมทางฝั่งญี่ปุ่นครับกุนซืออย่างโกโออิวะครับไม่ใช้นักเตะอายุเกิน ยี่สิบสาม ปีในทีมแม้แต่รายเดียวครับสภาพความพร้อมไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับเกมสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มพักตัวหลักหลายคนครับความฟิตสมบูรณ์สามารถจัดชุดที่ดีที่สุดลงโดยไม่มีปัญหาใดๆครับคาดว่าจะหมดสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีหน้าเป้าตัวเก่งอย่างโชตะฟูจิโอะครับผมได้ราสกอร์เกมในวันนี้ครับสภาพทีมทางฝั่งสเปนครับกุนซืออย่างชานติเดนิเดเนียครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดเช่นเดียวกันเลยครับเตรียมส่งนักเตะโควต้าเกินที่พักในนัดล่าสุดอย่างชวนมิรันดาอาเบรารุยคืนสนามตัวจริงทำให้แนวรุกกลับมา full team อีกครั้งครับมีทั้งเซคิโอโกเมชครับริมเส้นจากแมนซิตี้ครับแล้วก็ไอมาโอรอชครับกลับคืนสู่ตัวจริงครับคาดว่าจะมาบวกสี่ต่อสามต่อสามโดยมีสามประสานในแดนหน้าอย่างโอมาโอรอชครับผมแล้วก็อาเบลรุยสุดท้ายก็เซคิโอโกเมชครับผมฟอร์มล่าสุดนะครับญี่ปุ่นรอบแบ่งกลุ่มชนะรวดทุกเกมครับยิงไปแล้วเนี่ยเจ็ดประตูจากสามเกมรอบแบ่งกลุ่มครับฟอร์มล่าสุดชนะสามเกมติดต่อกันชนะหกเกมจากเก้าเกมฟอร์มร้อนแรงมากครับทั้งเกมรุกและเกมรับไม่มีนักเตะอายุเกินสักคนเลยครับสเปนรอบแบ่งกลุ่มเกมล่าสุดเนี่ยแพ้อียิปต์มาหนึ่งประตูต่อสองครับอีกสองเกมชนะหมดเลยครับฟอร์มล่าสุดชนะหกเกมฟอร์มล่าสุดหกเกมล่าสุดชนะสองเกมเสมอสามเกมแพ้หนึ่งเกมฟอร์มก็ถือว่าโอเคครับแต่เสมอเยอะก่อนมารายการนี้ครับเสมอเจ็ดเกมจากสิบเกมครับแนวโน้มเกมวันนี้ครับญี่ปุ่นเปิดเกมรุกใส่เต็มที่อย่างแน่นอนครับฟอร์มร้อนแรงมากทั้งเกมรุกและเกมรับสเปนก็ฟอร์มยอดเยี่ยมเหมือนกันครับแม้จะไม่ค่อยชนะหมดเพราะเกมล่าสุดเนี่ยส่งตัวสำรองลงเยอะพอสมควรครับเกมนี้เปิดเกมรุกเต็มที่ครับแต่เจอกันมาก็ไม่เคยชนะได้เลยครับเกมนี้คาดว่ายังไงก็ล้างแค้นได้อย่างแน่นอนครับเกมนี้คาดว่าถ้าถ้ายื้อไว้นานครับสเปนน่าจะชนะได้อย่างแน่นอนครับเพราะรอบที่ผ่านมาญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในสายที่ไม่แกร่งมากนะเกมนี้คาดว่าเจอของจริงให้แล้วครับสกอร์ที่ได้ครับสเปนชนะสองประตูหนึ่งครับฟันธงครับสเปนผ่านเข้ารอบครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลโอลิมปิกครับระหว่างฝรั่งเศสพบกับอาร์เจนตินาครับผลการเจอกันยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยครับสภาพทีมทางฝั่งฝรั่งเศสครับเจ้าภาพทีมชาติฝรั่งเศสภายใต้การคุมทีมของเทอรี่องรีครับสภาพความพร้อมเนี่ยไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับเกมล่าสุดเนี่ยรอบแบ่งกลุ่มพักตัวหลักหลายคนครับความฟิตสมบูรณ์เนี่ยสามารถจัดชุดที่ดีที่สุดลงได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆครับคาดว่าจะหมดสี่ต่อสามต่อหนึ่งต่อสองครับโดยมีกองหน้าคู่ตัวเก่งอย่างเร็กซองเร กาลาเซตครับผมดาวยิงริยงครับและไมเคิลโอริเช่ครับตัวใหม่จากทีมบาเยิร์นครับสภาพทีมทางฝั่งอาร์เจนตินาครับกุนซืออย่างฮาเวียร์มาคาโนครับผมสภาพทีมความพร้อมไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดเช่นเดียวเลยครับคาดว่าจะระบบสี่ต่อสี่ต่อสองครับโดยมีกองหน้าคู่ตัวเก่งอย่างลูคัสเบลทรานครับจากฟิออเรนติน่าคูเรียนอัลวาเรสครับผมหัวหอกจากแมนซิตี้ครับฟอร์มสุดนะครับฝรั่งเศสในรอบแบ่งกลุ่มชนะรวดสามเกมฟอร์มร้อนแรงมากๆครับเจ้าภาพหวังเหรียญทองเท่านั้นครับชนะเจ็ดเกมจากสิบเกมครับไม่แพ้ใครมาแปดเกมติดต่อกันฟอร์มโหดพอสมควรครับอาร์เจนตินาครับเกมแรกเสมอและโดนปรับแพ้ครับเล่นไม่ดีตั้งแต่เกมแรกเลยครับจากนั้นก็ปรับทีมได้ครับชนะรวดสองเกมที่เหลือเนี่ยฟอร์มล่าสุดชนะสองเกมต่อกันชนะหกเกมจากเก้าเกมฟอร์มเริ่มกลับมาเก่งแล้วครับในน้องเกมนี้ครับฝรั่งเศสเจ้าภาพเล่นในบ้านได้เปรียบสุดๆครับทั้งกองเชียร์ความมั่นใจของทีมครับเกมนี้ใส่เกมรุกเต็มที่ครับฟอร์มก็ร้อนแรงสุดๆครับอาร์เจนตินาเนี่ยน่าจะเป็นรองหน่อยครับแต่เกมนี้มาตั้งรับแล้วเราสวนกลับครับเกมนี้คาดว่าเจ้าภาพได้เปรียบเยอะครับอีกทั้งฟอร์มแข่งในบ้านเนี่ยก็ชนะได้อย่างแน่นอนครับเจอกันเร็วไปครับสกอร์ที่ครับฝรั่งเศสชนะสองประตูหนึ่งครับฟันธงครับฝรั่งเศสเข้ารอบต่อไปครับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสทูเยอรมันครับระหว่างโคโรชพบกับฮัมบรูครับผลงานการเจอกันนะครับเกมล่าสุดในรายการศึกกระชับมิตรปีที่ผ่านมาครับโคโรชเปิดบ้านถล่มไปสี่ประตูศูนย์ครับในการเจอกันมาโคโรชไม่แพ้มาสามเกมติดต่อกันชนะหนึ่งเกมเสมอสองเกมในสิบเกมล่าสุดโคโรชชนะสามเกมเสมอสามเกมแพ้สี่เกมครับสภาพทีมทางฝั่งโคโรชครับเพิ่งจะมาตกชั้นมาครับโดยไม่ตกมาถึงห้าปีเลยทีเดียวครับจะมาหมดสิทธิ์ใช้งานมาร์คเฟรกฟริงเกเฟอร์ครับผมแบ็กซ้ายกับฟอเรียนไครครับมิดฟิลด์ที่เจ็บมาทั้งฤดูกาลแล้วครับคาดว่าจะระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีหน้าเป้าอย่างทิมเพเร่ครับผมกองหน้าคนใหม่ครับสภาพทีมทางฝั่งฮัมบรูครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานมาเทโอราฟครับผู้รักษาประตูและดาวซันโวซีซั่นที่แล้วครับอย่างโรเบิร์ตกาเซลครับผมยังคงบาดเจ็บอยู่ครับคาดว่าจะมาระบบสี่ต่อสามต่อสามโดยมีหน้าเป้าตัวใหม่อย่างดาวิดเซลเก้ครับไล่ล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับฟอร์มล่าสุดนะครับโคโรชเกมล่าสุดไปเยือนอูดินิเช่ชนะมาสามต่อสองครับฟอร์มล่าสุดชนะสองเกมต่อกันชนะหกเกมจากเก้าเกมศึกกระชับมิตรหกเกมชนะถึงห้าเกมเลยทีเดียวครับและยังไม่แพ้ใครเลยครับฟอร์มดีเลยทีเดียวฮัมบรูครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออาริชริชมาซอลศูนย์ต่อศูนย์ครับฟอร์มล่าสุดไม่ชนะใครมาสองเกมติดต่อกันแต่ศึกกระชับมิตรห้าเกมชนะถึงสามเกมเสมอและแพ้อย่างละหนึ่งเกมเท่านั้นครับฟอร์มศึกกระชับมิตรยังพอใช้ได้ครับแนวโน้มเกมวันนี้ครับโคโรชเพิ่งตกชั้นมาถ้าฟอร์มทีมยังเหนือกว่าทีมเยือนหน่อยๆครับแม้สมัยที่อยู่ในดิวิชั่นวันด้วยกันครับลองทีมเยือนเยอะมาตลอดลองทีมเยือนมาตลอดเลยครับเกมนี้เปิดเกมรุกใส่เต็มที่แน่นอนครับทีมเยือนฮัมบรูคจบอันดับที่สี่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเกมนี้เนี่ยเป็นรองพอสมควรนะครับมาตั้งรับเต็มที่หวังเสมอคงพอใจครับเกมนี้คาดว่าเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะชนะได้อย่างแน่นอนครับคุณภาพนักเตะยังมีดีกว่าทีมเยือนเยอะพอสมควรสกอร์ได้ครับโคโรชนะสองประตูศูนย์ครับฟันธงครับโคโรชนะแน่ครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลศึกกระชับมิตรครับระหว่างเบนฟิก้าพบกับฟูแลมครับผลงานการเจอกันนะครับเจอกันล่าสุดปี สองพันยี่สิบสองครับเบนฟิก้าเปิดบ้านถล่มไปห้าประตูหนึ่งครับเจอกันแค่เกมเดียวเท่านั้นเท่าที่ทางฝั่งเบนฟิก้าครับสภาพความพร้อมนั้นไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับจัดชุดใหญ่จัดเต็มมาในระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีหน้าเป้าตัวเก่งฟอร์มร้อนแรงอย่างวาเจริสฟาเรดิสครับผมเกมล่าสุดซัดไปแล้วสองประตูครับสภาพทีมทางฝั่งฟูแลมครับความพร้อมเนี่ยไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดเช่นเดียวเลยครับจัดชุดใหญ่และได้กองกลางตัวใหม่อย่างเอมิลสมิธโรครับยังต้องการจัดการสัญญายังไม่ทันครับไม่น่าจะได้ลงเล่นครับคาดว่าจะมาระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีหน้าเป้าอย่างราอูคิมิเนสได้ล่าสกอร์ต่อไปเกมในวันนี้ครับฟอร์มล่าสุดนะครับเบนฟิก้าเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่ม เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมมาห้าต่อศูนย์ครับศึกกระชับมิตรห้าเกมชนะสามเกมเสมอสองเกมไม่แพ้ใครมาเจ็ดเกมติดต่อกันในสิบเกมแพ้แค่เกมเดียวครับฟอร์มดีมากๆเลยครับฟูลแลมครับยังไม่เล่นศึกกระชับมิตรเลยครับเกมล่าสุดเนี่ยเจอรูตันทาวชนะสี่ต่อสองฟอร์มล่าสุดชนะสองเกมจากเก้าเกมครับช่วงท้ายฤดูกาลฟอร์มห่วยมากครับเกมนี้ปรับทีมเยอะพอสมควรเลยครับในเกมนี้ครับเบนฟิก้าฟอร์มร้อนแรงมากครับในตอนนี้เกมนี้เปิดเกมรุกใส่เต็มที่แน่นอนครับคุณภาพทีมก็ดีกว่าพอสมควรเลยครับฟูลแลมเกมนี้เป็นเกมแรกเลยครับในศึกกระชับมิตรคงลองเปิดเกมรุกสู้ดูก่อนครับและลองทีมพอสมควรเกมนี้คาดว่าเจ้าบ้านเนี่ยอย่างเบนฟิก้าดีพอที่จะชนะได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดครับเบนฟิก้าชนะสองต่อศูนย์ครับฟันธงครับเบนฟิก้าชนะครับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลไวคาวดีก้าครับระหว่างอินเตอร์ตูคูพบกับ ไอ เอฟ เค มาริฮามครับผลงานการเจอกันนะครับเกมล่าสุดนะครับ ไอ เอฟ เค มาริฮามเปิดบ้านชนะไปสามต่อหนึ่งครับในการเจอกันมาอินเตอร์ตูคูแพ้สองเกมติดต่อกันในการเจอกันมาครับแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยแพ้เลยครับสิบเกมล่าสุดอินเตอร์ตูคูชนะเจ็ดเกมเสมอหนึ่งเกมแพ้สองเกมครับถ้าที่นำฝั่งอินเตอร์ตูคูครับถ้าทีมในวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับเขาจะมาระบบสามต่อสี่ต่อสามครับโดยมีหน้าเป้าอย่างอังเรนสมิธไรราสกอร์ครับถ้าที่นำฝั่ง ไอ เอฟ เค มาริฮามครับสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับเขาจะโหมดสามต่อห้าต่อสองครับโดยมีกองหน้าคู่อย่างออสการีซาริเนนครับผมแล้วก็อดัมพราสันครับฟอร์มล่าสุดครับอินเตอร์ตูคูครับอันดับที่เจ็ดเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกริสตันเฮลซิงกิสองต่อสองครับฟอร์มล่าสุดหกเกมล่าสุดชนะห้าเกมเสมอหนึ่งเกมแพ้ศูนย์เกมฟอร์มยังไม่แพ้ใครมาแปดเกมล่าสุดโดยชนะถึงหกเกมเลยทีเดียวครับฟอร์มร้อนแรงมากครับ ไอ เอฟ เค มาริฮามครับอันดับที่สิบไปเยือน วี พี เอส วาซาแพ้หนึ่งต่อสองฟอร์มล่าสุดแพ้สี่เกมติดต่อกันแพ้หกเกมจากเก้าเกมครับเกมเยือนก็แพ้เป็นส่วนใหญ่เลยครับฟอร์มห่วยมากในตอนนี้ในเกมวันนี้ครับอินเตอร์ตูคูครับเปิดบ้านเกมรุกเต็มที่แน่นอนครับฟอร์มกำลังร้อนแรงครับในช่วงนี้ทีมเยือนแพ้มารัวๆเลยครับเกมนี้หวังเสมอมาตั้งรับรถบัสอย่างแน่นอนครับแม้การเจอกันสองเกมจะเป็นทีมเยือนชนะทั้งสองเกมครับตอนนี้ห่วยมากไม่น่ารอดครับเกมนี้ก็แท้ครับอินเตอร์ตูคูชนะสองต่อศูนย์ครับฟันธงครับอินเตอร์ตูคูชนะได้แน่นอนครับโอเคครับการวิเคราะห์บอลวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจผู้ผมนะครับการวิเคราะห์บอลวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม